มาทำลืมกลืนลาวาแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะเอาเกลือป่นใส่หม้อไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า และน้ำกะทิใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ คนๆให้แป้งละลายเข้ากัน ได้แล้วจะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลย คนๆนิดหน่อยและเอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ จะใช้เป็นไฟอ่อนและกวนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอกวนมาสักพักแล้วจะได้ข้นๆหนืดๆขึ้นแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ เอากะทิเทใส่ถุงบีบไว้ และจะเอาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้ววันนี้ก็จะใช้เป็นถ้วยตะไลเล็กแบบนี้ เอาวางเรียงเตรียมไว้ และจะใช้เป็นแป้งถั่วเขียว น้ำตาลทราย และน้ำสะอาด แบ่งเป็น3ส่วน วันนี้กวางจะทำเป็น3สีนะคะ คนๆให้แป้งละลายเข้ากัน และใส่สีผสมอาหารได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ของกวางจะทำเป็นสีชมพู สีเขียว และสีม่วงนะคะ ได้แล้วเอาขึ้นตั้งไฟ จะใช้เป็นไฟอ่อนและกวนๆตลอดเลย พอกวนมาสักพัก แป้งเขาจะข้นหนืดสีใสขึ้นก็ใช้ได้เลยค่ะ ของกวางประมาณนี้ และเอาเทใส่ถุงบีบไว้ และให้บีบใส่ถ้วยในขณะที่ยังร้อนๆ ให้ทำทีละสีไม่ควรกวนทิ้งเอาไว้นะคะ และเอากะทิมาบีบใส่ตรงกลางในขณะที่ตัวขนมยังร้อนๆ สีหนึ่งกว่าจะทำได้ประมาณ 18 ถ้วยค่ะ พอขนมเย็นสนิทแล้วแกะออกจากถ้วยได้แบบนี้เลย จะได้ขนมเนื้อเด้งๆกะทิข้างในฉ่ำๆเลย น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออีโมจิรูปหัวใจตามสีขนมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ